ส่วนพ่อมดดำจะได้เป็นหรือไม่ก็ต้องดูที่เสียงแต่ก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้นะเพราะธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นคนดำเนินการจะเป็นคนเสนอชื่อเอง นะให้พ่อมดดำมาส่วนก้าวไกลจะโดนหักหลังหรือไม่ ผลจะเป็นอย่างไรแน่นอนฮะการเจรจา เพื่อไทยจะต้องได้เป็นประมุขนะเพราะหวังว่า จะชูเศรษฐาหรืออุ๊งอิ๊ง ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้นะครับและแน่นอนฮะก็จะต้องมีการหักเพื่อไทยเกมนี้จับตามองให้ดีฮะ ตาอินกับตานาหรือว่ามันจะไปจบที่ตาอยู่นะฮะบางคนเข้าใจแบบนั้นแต่เกมตอนนี้ลึกซึ้งสลับซับซ้อนกว่านั้นหลายร้อยเท่าเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นดีลลับ ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืนยันนะไม่มีดีลลับแล้วก็ไม่ได้เจอทักษิณมาเป็นเวลาสิบแปดปีแล้ว ย้ำข่าวนี้อีกครั้งหลังจากที่ปารีณาไกรคุปยืนยัน นะครับว่าธรรมนัสพรหมเผ่าจะเป็นคนโหวต นะเป็นคนเสนอชื่อนะพ่อของมดดำนะสุชาติขึ้นมาเป็นประธานรัฐสภาในขณะที่ดีล ระหว่างแปดพรรคการเมืองกำลังล่มเกิดขึ้น
หลายท่านอาจจะบอกว่า ถ้าได้เสียงข้างมากจะเลือกให้ถ้าเสียงข้างมากแล้วเนี่ยยังไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาก็ไม่ลงให้จะเอามาเป็นแนวทางเอาเสียงชนะอย่างเดียวไม่ได้การที่ได้คะแนนมาแม้ว่าอันดับหนึ่ง สิบสี่ล้านเสียงไม่ใช่คะแนนเสียงส่วนใหญ่ของคนทั้งประเทศเสียงที่ประชาชน มีสิทธิ์ลงคะแนนห้าสิบล้านคน มาใช้สิทธิ์สี่สิบล้าน เลือกก้าวไกลสิบสี่ล้านแสดงว่าสิบสี่ล้านเนี่ยเป็นเสียงข้างน้อยนะการที่เสียงข้างมากเนี่ยครับเขาไม่เลือกเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะทำไมเขาไม่เลือกอ่ะ
ว่าถ้าให้ประเมินตอนนี้พี่คิดว่าคุณพิธาจะมีเสียงพอที่จะเป็นนายกไหมคะ
ไม่พอครับ เติมเสียงที่ไหนไม่เกินห้าเสียง
การที่ตัดสินใจโหวตค่ะเรื่องเรื่องสวเนี่ยตัดสินใจตรงเองหรือว่าเป็นเพราะมีใบสั่ง
ใบสั่งจากประชาชนเพราะประชาชนเนี่ยเลือกมาแค่สิบสี่ล้านไม่ใช่เลือกมาทั้งหมด
เรื่องอะไร
เรื่องที่ไปอังกฤษอะครับแล้วเขามาบอกว่า
ไม่ได้ไปไปไหนไปดูแลเรื่องร่างกายตัวเอง
ครับ
นะไปดูแลเรื่องกายไปดูแลเรื่องร่างกาย
ไม่มีดีลลับไม่มีไปพบกับใคร
ไม่ได้ไม่พบไม่พบไม่พบ
เขาชอบบอก
พบกับใครอ่ะไปพบกับใคร
เขาบอกว่าไปพบกับคุณทักษิณครับ
โอ้ ผมจะไปพบยังไงแล้วผมยัง ไม่เจอกันสิบแปดปีแล้ว
ครับ
แต่อย่าไปใช้คำพูด ว่าประธานสภาพรรคของผม พรรคนั้นพรรคนี้ ไอ้คนพูดไม่รู้เรื่อง ไอ้ไม่รู้การเมือง เลอะเทอะ ทำให้คนสับสน เขาเป็นประธานของสภา เป็นประธานรัฐสภา เป็นของทุกพรรค ไม่ใช่เป็นของผม จะเอามาเสนอกฎหมายพรรคผม คุณเสนอคนเดียวกฎหมายผ่านนะ ก็ไม่ผ่าน ไอ้ที่มันพูดมามันโง่ เห็นมากมาวันแรกก็เปิดศึกแล้ว
อย่างเพื่อไทยเขาก็ประกาศที่จะยึดเก้าอี้ประธานสภาค่ะ แนวโน้มเนี่ยเราจะถอยไหมคะ เพื่อที่ให้การเดินหน้าจับมือจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรคให้เดินหน้าไปได้
อันนี้เป็นหน้าที่ของทีมเจรจานะครับ
ดูแล้วจะทันกรอบระยะเวลาก่อนรัฐพิธีไหมคะ
อ๋อทันทันแน่นอนครับครับ
ทันในที่นี้คือได้ข้อยุติที่ลงตัวและคุยกันได้ตกลงกันได้
ก็เอางี้เนาะคือก่อนจะสร้างบ้านลงทุนกันนะเนาะก็ทะเลาะกันเรื่องพิมพ์เขียวให้เรียบร้อยก่อนนะถ้ายังปรับแบบแล้วยังไม่พอใจกันก็ยังไม่ต้องสร้างเนาะแต่สุดท้ายมันต้องมีวันสร้างก็คือวันที่เราเริ่มต้นรัฐพิธีนะครับ
เรายังเชื่อมั่นว่าเราจะสองพรรคจะหาข้อตกลงกันได้อยู่ใช่ไหมคะท่าน
ก็แนวโน้มนะครับแล้วก็ เสียงโหวตที่ประชาชนมอบหมายให้เนี่ยครับยังไงสองพรรคนี้ก็ต้องหาทางที่จะตกลงกันให้ได้อยู่แล้วครับ
จุดยืนของก้าวไกลยังไงก็ยังคงต้องการที่จะได้ตำแหน่งประธานรัฐสภาถูกไหม
เรามีความตั้งใจว่าถ้าเราสามารถยึดหลักการไว้ได้นะครับก็คือพรรคอันดับหนึ่งได้ ความชอบธรรมในการที่จะเป็นประธานรัฐสภานะครับเหมือนกับที่พรรคอันดับหนึ่งได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับเราก็เดินหน้าตามหลักการนี้ก่อนแล้วก็ต้องมีคำตอบให้สังคมด้วยว่าทำไมเราถึงพร้อม
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่ได้เจอทักษิณมาสิบแปดปีแล้ว นะครับแล้วก็ไปอังกฤษก็ไม่ได้ไปเจอทักษิณเรื่องจริงไหมผมเรียนมาตลอดเรื่องจริง นะครับ ส่วน เรื่องการให้สุชาตินะฮะพ่อของ มดดำขึ้นมาเป็นประธานรัฐสภาโดยฝั่งพลังประชารัฐจะไปสนับสนุนนั้นจริงไหมเรื่องจริงนะ ซึ่งธรรมนัสจะเป็นเสนอไหมก็เรื่องจริงนะฮะบางคนงงเอ๊ะอะไรกันแน่วะนะการเมืองมันทำไมมันสลับซับซ้อนนะฮะแต่ที่สำคัญ นะฮะก็คือตอนนี้ก้าวไกลยกเลิกการเจรจากับกระทันหันนะฮะกับทางฝั่งเพื่อไทย หลังจากที่เพื่อไทยยืนยันว่าเพื่อไทยเท่านั้นจะต้องได้เป็นประธาน รัฐสภานะครับเพื่อไทยจะต้องเป็นรัฐสภาให้ได้นะครับมีการโหวตมีการประชุมชัดเจน นะครับในขณะที่มีเสียงของทางฝั่งพลังประชารัฐมาเติมกระแสข่าวลือก็กำลังเกิดขึ้นบอกว่าแบบนี้พลเอกประวิตรน่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรได้เขียนบทความที่น่าสนใจนะในเพจของตัวเองนะโดยยึดหลักเขียนบอกว่าความวุ่นวายความสับสนต่างๆเนี่ยก็ต้องอยู่บนความสงบ นะฮะแล้วก็ ต้องยึดหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญงงว่าตกลงยังไงกันแน่มันบางคนตั้งคำถามแบบนี้ จะอธิบายไงดีนะฮะ พลเอกประวิตรเป็นนายกไหมอ่ะไม่ใช่ไว้ไงนะ <laughs> อธิบายยากเอาเนี่ย จะไปพูดหมดมันก็ไม่ดีนะนะโอเคนะรอดูแล้วกันนะแล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่า พ่อของมดดำจะได้เป็นประธานรัฐสภาหรือเปล่าโอเค ฝ่ายขวาจะไปโหวตให้ให้เป็นประธานรัฐสภา นะครับก้าวไกลก็จะจัดประชุมก่อนนะก่อนประชุมอ่าก่อนอภิปรายก่อนที่จะมีการเปิดประชุมสภา นะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์ ก็มีการประชุมฮะ ประชุมทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมพร้อมรับม็อบนะที่จะเกิดการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นซึ่งคราวนี้เด็กเยาวชนเด็กอนุบาลนะคงมาร่วมชุมนุมแน่นอนและแน่นอนโอกาสจะเกิดความรุนแรงนั้นเป็นไปได้สูง นะครับตอนนี้เกมทางการเมืองกำลังสนุกหักหลังกันไปหักหลังกันมานะแต่เรื่องมันเป็นยังไงยังไม่เล่าด้วยกันนะ <laughs> รอก่อน เรื่องมันซับซ้อนหน่อยนะยังไม่เล่า เราผู้ชมก็ชมไปคนดูก็ดูไป นะ ส่วนพ่อมดดำจะได้เป็นหรือไม่ก็ต้องดูที่เสียงแต่ก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้นะเพราะธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นคนดำเนินการจะเป็นคนเสนอชื่อเอง นะให้พ่อมดดำมาส่วนก้าวไกลจะโดนหักหลังหรือไม่ ผลจะเป็นอย่างไรแน่นอนฮะการเจรจา เพื่อไทยจะต้องได้เป็นประมุขนะเพราะหวังว่า จะชูเศรษฐาหรืออุ๊งอิ๊ง ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้นะครับและแน่นอนฮะก็จะต้องมีการหักเพื่อไทยเกมนี้จับตามองให้ดีฮะ ตาอินกับตานาหรือว่ามันจะไปจบที่ตาอยู่นะฮะบางคนเข้าใจแบบนั้นแต่เกมตอนนี้ลึกซึ้งสลับซับซ้อนกว่านั้นหลายร้อยเท่าเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พ่อหลวงในดวงใจ พ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้ พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไป หนักเพียงใดพ่อไม่หวั่น อุปสรรคพ่อไม่ท้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมั่น ด้วยความรักความผูกพัน พ่อไม่พลันทุกพ้องภัย ในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น ยืนเคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพ่อคิดถึง แต่ลูกหลานไทย สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ